ทุกคน โหมันแรงมาก โอ้ย ลุ้นปลาไหลกันครับ มันสู้ครับ ตัวแรงมาก น่าจะต้องล้วงนะครับทุกคน เดี๋ยวขาดครับ ขออนุญาตล้วงนะครับ ว้าวจะออกแล้วผลงานคืนนี้ ไม่ใช่ นี่โชว์ผลงานก่อนโอ้โห เห็นไหมนะไม่เห็นแม่ก็ยกกล้องเลย
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เอ เห็นได้เห็นได้ เห็นได้เห็นได้
โอ้โห
เห็นได้เห็นได้
ผลงานคืนนี้ ตัวเป็นโล
แต่เช้าไม่ได้เรื่องดิ
โอ้ยเกือบ ดีมาทัน ในเบ็ดมันไปไหนแล้วแม่
เอ้าหน้าเอาไว้ในรถนะ
อ่ะแม่ถือ แบบ นี่ ดูเบ็ดสภาพ อ่า ไปสิครับ สวัสดีครับทุกคน ก็ เช้าเช้าอากาศหนาวๆครับเย็นๆ ดักปลาไหลไว้ครับดักรันไว้แล้วก็ใส่เบ็ดโฟมไว้ เบ็ดโฟมสักประมาณ20หลังครับ แล้วก็ บังรันนะครับบังรันดักปลาไหล ประมาณ7ลูก6 7 8ลูกอะไรประมาณนี้แหละครับ ก็ เป็นหมายข้างถนนนะครับข้างทาง อันนี้เป็นทางรถวิ่งผ่านไปมานะครับเป็น <coughs> หาอยู่หากินครับรถผ่านด้วย ก็ ฝากลุ้นฝากติดตามชมผลงานด้วยครับว่าจะมี ผลงานให้ชมหมานสักแค่ไหนครับ ก็เหมือนเดิมแล้วนะครับช่องเล็กๆอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ อาจจะ กู้ให้ดู ไม่ได้ทั้งหมดนะครับ โอ้ทำไมคันนี้สายตึงคันนี้ครับ อะไรลากไป โอ้โหอยู่ โอ้อยู่ตัวใหญ่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับเหมือนเดิมครับ ขึ้นมาแล้วทุกคนแต้มแรก คันแรกเลยหมานในเช้าเลย นี่ไม่รู้มันติดยังไงนะครับนี่พันปาก เห็นเชือกไหมครับเชือก <laughs> พันปาก ไม่งั้นน่าจะไม่อยู่นะครับ ดูครับเชือกรัดปากเขาไว้ครับไม่รู้รัดได้ไงตัว โลฝ่านะครับตัวเนี้ย โอ้ เบ็ดโฟมนะครับ นี่ครับปากท่อครับ หนองเล็กๆครับ โอเคครับหมานแล้วครับ ดูติด <laughs> ทุกคน แบตผมหมดนะครับเดี๋ยวผมถ่ายเป็นช็อตๆให้ดูนะพอดีแบตยังเหลืออยู่เยอะครับ นี่ครับ เมื่อกี้แต้มแรกเป็นปลาค้อครับปลาค้อเล็ก อันนี้ปลาไหลครับใหญ่ครับ แต้มสองครับหมานครับโอเคครับเดี๋ยวถ้ามีผลงานเดี๋ยวผมถ่ายให้ชมอีกครับ บวกอีกหนึ่งนะครับเช้านี้ ตายครับหมาน ทุกคนบวกอีกหนึ่งนะครับตาย โอ้ตัวใหญ่ครับ เพิ่งจะตายนะครับเรามาสายไปครับ โอเคครับเบ็ดโฟมครับหมาน บวกหนึ่งนะครับทุกคน เบ็ดโฟมมันหมาน โอ้ยทุกคนบวกอีกหนึ่งครับตาย ตายอีกแล้วงานนี้เก็บศพแล้วครับ หมาน หลังนี้โดนนะครับตาย ติดนี่ ขออนุญาตตัดครับ โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อ หมานครับ ทุกคนดูหลังนี้ดึง ตายไปเนาะ นู่นนะครับดึงเข้าไปนู่นเนาะ อยู่เหรอ เหมือนมีตัว เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ โดนนะครับ ช่อนครับ ก็ ไตกำลังกินนะครับ โอเคครับหมานครับ